สวัสดีครับ วันนี้ ลูกค้า นำรถมา service นะครับ ถอดปีกนกเปลี่ยนลูกหมาก นะครับ เป็น ปีกนกของ Iron Man เป็นอลูมิเนียม forged นะครับ นะฮะ ก็ลูกค้าค่อนข้างใช้งานตลอดนะครับ นี่ประมาณ100,000 กิโล นะครับ โอเค เรามีอะไรเปลี่ยน นะครับ มีอะไรเปลี่ยนตลอด ปีกนกแข็งแรงดีบูทยางยังโอเคทุกอย่าง นะครับ ไม่มีปัญหาอะไร แต่ลูกหมากก็ตามเรื่องครับ ตามการใช้งานนะครับ สำคัญคือเราต้องมีอะไรเปลี่ยนตลอดนะครับ ซื้อของอะไรก็แล้วแต่ซ่อมบำรุงได้ตลอดไม่ใช่เปลี่ยนใหม่ทั้งชิ้น นะครับ โอ เค คันนี้ค่อนข้างทำไป เยอะ นะฮะ กันชนหน้า Jungle นะครับ winch เป็น ADM 12,000 ปอนด์ high speed เชือก นะครับ โช้คอัพเป็น Iron Man Foam Cell Pro นะหน้าหลัง กันชนหลังก็เป็น Jungle เหมือนกัน นะครับเป็น Jungle เหมือนกัน ให้ลูกค้าทำไป น่าจะนานแล้วแหละตัวนี้นี่Foam Cell Pro แหนบก็เป็น Iron Man นะครับ สเต็ปยก 2 ใช้ยางเป็น BF 2657516 KO2 นะครับ ให้ดูกัน นี่ roll bar จริงๆ roll bar เป็นของ option นะครับ ลูกค้ามาห่อรัด เพื่อทำเป็นห้องเก็บของ เป็น option นะครับ เป็น roll bar ที่สามารถตั้ง rooftop เต็นท์ได้ ข้างๆก็จะเป็น awning ของ Iron Man เหมือนกัน นะฮะ ในข้าง ก็จะเป็น Jungle คันนี้จะเลือกเป็น ชุดกันชนชุด bumper จะเป็น Jungle หมดเลย นะครับ โอเคครับ ขอจบคลิปแค่นี้ฝากอู่WAR4x4ไว้ด้วย มีอะไรสอบถามมาได้อุปกรณ์ตกแต่งออฟโรดโช้คอัพเรามีทุกยี่ห้อนะครับ นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ